สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกอร์ทาโร่ คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2564 เรามาถึงชาวราศีธนูกันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 13 มกรามาดูนะคะว่าชาวราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหมเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหมจะมีคดีความหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหากมีจะป้องกันอย่างไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซีบายมาดามณัช หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะสามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นมาดามขออนุญาตชาวราศีธนูทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณนะคะเราจะจับกันทั้งหมด12ชิ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 30 05 84 44 91 89 26 72 70 45 66 และ 15 ค่ะสำหรับชาวราศีธนูเองในช่วงของเดือน สิงหาคมนี้นะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะชาวราศีธนูนะคะในช่วงเดือนนี้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะมีเจ้านายเป็นผู้หญิงหรือลูกค้าที่เป็นผู้หญิง จะส่งเสริมสนับสนุนคุณนะคะเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนคุณอยู่เพราะฉะนั้นน่ะ ดวงนารีอุปถัมภ์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะอุปถัมภ์แต่ผู้ชายนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็มีดวงนารีอุปถัมภ์ได้แต่เพียงแต่คุณต้องเข้าหาคนที่ผู้ใหญ่กว่าหรือไม่ก็คนที่มี ต่อให้เด็กกว่าแต่ถ้าเขามี คุณวุฒิที่เหนือคุณอย่างเช่นเป็นเจ้านายคุณเป็นหัวหน้างานคุณแต่เขาอายุน้อยกว่าคุณเงี้ยเขาก็จะสนับสนุนคุณส่งเสริมคุณเขาจะเมตตาคุณเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีธนู มีดวงของการมีเสน่ห์ต่อ เขาเรียกว่าอะไรอะกับผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะทำงานร่วมกับผู้หญิงจะดี นี้มาดูถึงว่ารายได้ของชาวราศีธนูกันบ้างนะคะรายได้ในที่นี้ของชาวราศีธนูยังไม่นิ่ง นะคะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะ มีมากบ้างน้อยบ้างบางทีก็ได้เข้ามาแบบฟุกๆบางทีก็น้อยบางทีก็อาจจะเยอะแล้วแต่นะคะเป็นช่วงของการที่อาจจะทำงานเป็นจ็อบซะมากกว่านะ ทีนี้รายจ่ายล่ะรายได้แบบนี้รายจ่ายยังมีอยู่สม่ำเสมอยังมีอยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรรายจ่ายเคยจ่ายแบบไหนก็ยังต้องคงจ่ายยังคงต้องจ่ายแบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นรายได้ที่เข้ามา จึงไม่ค่อยพอกับค่าใช้จ่ายนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกว่ามีแค่เพียงเงินผ่านมือนะแต่เงินเหลือเก็บอาจจะไม่มีนะในช่วงนี้นะคะทีนี้สำหรับชาวราศีธนูถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองขึ้นมาจริงๆเราจะไปพึ่งพาใครได้บ้างพึ่งพาญาติพี่น้องได้ไหมญาติพี่น้องพึ่งพาไม่ได้นะคะญาติพี่น้องเองก็กำลังมีปัญหาอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไปพึ่งพาเขาเนี่ย อาจที่จะ มีการ น้อยอกน้อยใจกันกลับมาหรืออาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะหรือถ้าญาติพี่น้องบางคนที่มีเงิน ก็อาจที่จะไม่ได้ให้เราขอหยิบขอยืมแบบฟรีๆนะคะอาจจะมีการทำสัญญากันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ที่คุณจะตัดสินใจก็ต้องดูดีๆกับการที่จะทำสัญญาด้วยแต่สำหรับชาวราศีธนูเองถ้าใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เราจะไปพึ่งพาได้ไหมคุณแม่พึ่งได้นะสำหรับชาวราศีธนูนะคะไปพึ่งพาคุณแม่ได้คุณพ่อก็พึ่งพาได้อยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเองไม่ได้ตกอับนะคุณพ่อคุณแม่ถ้ามีชีวิตอยู่พึ่งพาได้แต่สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่จากไปแล้วถ้าคู่ครองของคุณมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็พึ่งพาได้นะคะ ทีนี้มาดูถึงว่า สำหรับชาวราศีธนูบางคนที่คิดจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะมีการลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงจะโอเคไหมจะไปได้ด้วยดีไหม มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในภายหลังได้นะ จากการที่เรียกว่า ธุรกิจที่ทำไป มันอาจจะดูยังไม่นิ่งนะคะ อาจจะดูยังไม่นิ่งแล้วก็อาจที่จะเป็นการคิดการใหญ่หรือลงทุนทำแบบ ทำการใหญ่เกินตัวเกินไป แล้วจะมีปัญหาเกิดขึ้นในภายหลังได้นะคะ อาจที่จะทำให้เราต้อง รับผิดชอบ ต้องมีการรับผิดชอบเองมากกว่า เพราะฉะนั้นน่ะ ในที่นี้ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่อยากจะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อน คุณก็ต้องทำสัญญาให้แน่นหนานะคะ ทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรอย่าสัญญาใจหรือสัญญาปากเปล่า เพราะว่ามันอาจที่จะทำให้ตุกติกกันเกิดขึ้นได้ แล้วจะมีปัญหาการทะเลาะกันในภายหลังได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ การทำงานมันอาจจะเป็นการทำงานที่เรียกว่า คนนึงทำคนนึงไม่ทำ มันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ ดูให้ดีตกลงกันให้ดีถ้าคิดจะหุ้นกัน แต่ถามว่ามันจะส่งผลทำให้มีโอกาสเติบโตขึ้นได้ไหม มันมีโอกาสเติบโตขึ้นได้แต่ช่วงแรกๆเนี่ยบอกได้เลยนะว่ามันแปรปรวนมากนะ มันอาจที่จะทำให้เรารู้สึกท้อรู้สึกอยากจะเลิกทำนะ แต่ถ้าอดทนทำไปได้ก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้ขยับขยายกิจการในวันข้างหน้าได้ เพียงแต่ว่าต้องทำสัญญากันให้ดีๆ เพราะว่ามันจะมีคนหนึ่งที่ตั้งอกตั้งใจทำแต่อีกคนหนึ่งไม่ค่อยได้ลงมือทำแล้ว พอเวลาธุรกิจเนี่ยพอมันอยู่ตัวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยแล้วมันเห็นผลกำไรเห็นเงินเห็นเป็นเงินเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปัญหาจะมาแล้วจากการที่คนหนึ่งทำคนหนึ่งไม่ทำแต่ไอ้ตอนที่ยังไม่เห็นกำไรยังไม่เห็นอะไรเนี่ยยังไม่รู้สึกอะไรรู้สึกอยากจะเอาชนะงาน อยากที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้ พอมันประสบความสำเร็จปุ๊บ อ่ะคนไม่ทำก็จะต้องมีส่วนมาร่วมหุ้นด้วยเพราะอะไรก็ฉันลงทุนไปอ่ะ แต่ไอ้คนที่ลงทั้งทุนลงทั้งแรงก็จะรู้สึกว่าก็อีตอนที่มันยังไม่ได้ตังค์หรือมันยังไม่เห็นผลกำไรไม่เห็นมาช่วยกันทำเพราะฉะนั้นตกลงกันให้ดีๆนะอย่าให้มันอย่าปล่อยเฉยถ้ามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นคุณจะต้องกระตุ้นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าถ้าคุณมากระตุ้นตอนประสบความสำเร็จแล้วคุณทะเลาะกันแน่นอนนะคะทีนี้สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ อยากรู้ว่าจุดอ่อนในการทำงานของคุณคือเรื่องอะไรนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานมองว่าคุณเป็นคนยังไงเพื่อนร่วมงานเป็นนิสัยคนนิสัยแบบไหนเจ้านายเป็นคนยังไงนะคะ <coughs> ในที่นี้สำหรับ จุดอ่อนของชาวราศีธนูในการทำงานเนี่ยเพื่อนฝูงมองว่า บางทีคุณขยันบทจะขยันก็ขยันเต็มที่เลยนะทำเอาเป็นเอาตายเลย บทจะไม่ทำคุณก็ไม่ทำเอาซะจริงๆแล้วเป็นคนค่อนข้างที่จะดื้อรั้นไม่ฟังใครนะคะ ขยันเป็นพักๆเท่านั้นเอง นึกอยากทำก็ทำนึกไม่อยากทำก็ไม่ทำนี่คือจุดอ่อนของตัวคุณที่แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะบังคับใจตัวเองได้สักเท่าไหร่เพราะเป็นคนแบบนั้นจริงๆนะคะ คือฉันขยันเป็นพักๆฉันมีอารมณ์ทำฉันก็ทำแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยถ้าบทไม่มีอารมณ์ทำปุ๊บเนี่ยต่อให้เจ้านายหัวหน้างานมาเร่งงานคุณคุณก็จะทำเพิกเฉย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดทำให้ เพื่อนฝูงมองว่าคุณเป็นคนที่ ดูแล้วแบบยังไงอะ ไม่เอาจริงเอาจังกับงานตลอด จนตลอดนะคะ คุณไม่เหมาะกับทำงานอะไรที่มันลากยาวๆ เหมาะกับจะทำงานที่เรียกว่าสั่งเป็นงานเป็นจ็อบๆไป อย่างเช่นว่ารับผิดชอบงานนี้นะ สิ้นสุดเวลาเท่านี้นะ คุณจะโอเค ถ้างานอะไรที่มันลากยาวๆเนี่ย คุณจะไม่ค่อยชอบไงนะคะ มันก็เลยจะส่งผลทำให้ถ้างานลากยาวไม่เหมาะกับคุณแน่นอน แต่ถามว่าเพื่อนร่วมงานเป็นยังไง เพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีนิสัยเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่นะ เขาก็จะคอยเตือนคอยตำหนิคอยว่ากล่าวคุณให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ถามว่าเขาดีไหมเขาก็ดีต่อคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าว่ากล่าวบอกแล้วตักเตือนแล้วคุณไม่นั่นคุณไม่ค่อยทำตามเนี่ยเขาก็อาจที่จะไม่ค่อยอยากที่จะไปสนใจคุณละนะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราด้วยไม่ใช่เพื่อนร่วมงานไม่ดีนะ ส่วนเจ้านายสำหรับตัวคุณเองเนี่ยคุณเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์กับเจ้านายนะ เพราะฉะนั้นเจ้านายจะรู้สึกว่าชื่นชมและรักใคร่คุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำเนี่ยถ้าคุณทำดีตลอดเจ้านายจะยิ่งรัก แต่ถ้าคุณคิดว่าเจ้านายรักแล้วเราทำตัวยังไงก็ได้เนี่ย วันหนึ่งถ้าเกิดเจ้านายโดนฟ้องมากๆ เขาก็อาจจะดีกับคุณแค่ช่วงแรกๆ เมื่อถูกฟ้องมากๆ แล้วเขามาสังเกตเห็นเนี่ย เขาอาจที่จะไม่สนใจคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปไว้วางใจว่าเจ้านายรักแล้วเราจะทำตัวยังไงก็ได้ มาดูถึงว่าสำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่ อยากจะรู้ว่าลูกน้องบริวารเป็นคนยังไงแล้วมองเราเป็นคนแบบไหน เขามองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังกับทุกๆเรื่องกับงานทุกอย่างแล้วเป็นคนเจ้าอารมณ์นะคะ เป็นคนที่ทำอะไรต้อง perfect แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่บางทีเจ้าอารมณ์ขี้โมโหหงุดหงิดใช้อารมณ์เป็นใหญ่ก็จริงแต่บางทีแต่อีกทีนึงคุณก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะมองว่าคุณน่ะแข็งนอกอ่อนใน หรือว่าบางทีลูกน้องก็รักคุณนะ แต่ลูกน้องเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูงเหมือนกันเวลาที่เราโมโหฉุนเฉียวกลับมันก็บางทีก็ฟึดฟัดใส่เรา แต่ถามว่าลูกน้องเป็นคนเอาจริงเอาจังกับงานไหม ถ้าคุณอยู่ควบคุมงานเขาก็เอาจริงเอาจังกับงานให้คุณ แต่ถ้าคุณไม่อยู่ควบคุมงานเขาก็จะทำมั่งไม่ทำมั่ง แล้วแต่อารมณ์เขา เพราะฉะนั้นลูกน้องอะ วางมือไม่ได้ ต้องดูแลอย่าง ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดถึงจะได้งานออกมาดีนะคะ มาดูเรื่องความรักของชาวราศีธนูกันบ้างสำหรับคนโสดนะคะ ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม จะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างแดน คนที่อยู่ไกลๆออกไป อย่างเช่นอยู่จังหวัดที่ไกลๆกัน ต้องใช้ระยะเดินทางหลายๆชั่วโมง หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อาจจะ เป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เจอคนที่มีอายุมากกว่าเข้ามานะคะ เข้ามาในที่นี้ถามว่าเขามาดูแล support เราได้ไหม เป็นคนมีฐานะไหม ในที่นี้มองว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย เป็นคนที่ขยันทำงานมากกว่า แต่ฐานะเขาธรรมดาปานกลาง ไม่จนไม่รวยนะคะ ไม่จนไม่รวยแต่เป็นคนขยันทำมาหากิน แล้วก็สามารถที่จะดูแลเราได้ตามอัตภาพของเขานะคะ เรียกว่าถ้าเรามีปัญหาเราเดือดร้อน ถ้าเขาช่วยได้เขาจะช่วยนะคะ หรือบางที เขายอมช่วยเราก่อนตัวเขาเองเอาไว้ที่หลัง คุณจะเจอคนในลักษณะแบบนี้ แต่ว่า อาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะ เจ้าระเบียบสักนิดนึง หรือบางคนอาจหรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนแลดูนิ่งๆ ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่นั่นแหละ พูดง่ายๆว่าจะเจอคนที่แก่กว่านั่นแหละเข้ามานะคะ แต่ในความรู้สึกของคุณ คุณอยากจะได้คนที่มา support ชีวิตคุณได้ เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่าลังเล ขอดูไปก่อน ขอตัดสินใจก่อนว่าจะเอายังไงดีนะคะ ในที่นี้ตัวคุณเองก็ต้องดูดีๆด้วยนะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาคนเดียว อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณพิจารณาหลายคน บางทีคุณอาจจะไปพิจารณาเอาคนเจ้าชู้ก็ได้นะ เพราะจะมีทั้งคนดีและคนเจ้าชู้เข้ามา เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ พิจารณาดีๆ เดี๋ยวพอดีเลือกไปเลือกมาเลือกนักมักได้แลเหมือนอย่างที่เขาว่ากันนะ ทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้นะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ คู่ครองของคุณช่วงนี้มีเสน่ห์จะมีคนมาแอบชื่นชอบแอบปิ๊งเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นน่ะถามว่าคุณเป็นคนไง คุณเป็นคนที่ดูแล คุณเป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจคู่ครองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ ถามว่าจะหึงไหมคุณเป็นคนไม่ใช่คนขี้หึงนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ค่อยคุณเป็นคนไม่ใช่คนขี้หึง เพราะคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจึงไม่หึงคู่ครองของคุณ เพราะคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ถ้าคู่ครองของคุณเห็นว่าคุณไม่ดี คุณก็ไม่ว่าอะไร คุณก็พร้อมที่จะให้เขาเดินจากไป แต่ในที่นี้คู่ครองของคุณ เป็นช่วงของการมีเสน่ห์ จึงมีคนมาแอบปิ๊งแอบชอบก็อาจจะเป็นการปิ๊งปังกันแค่ ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ได้ แต่ถ้าคุณทำนิ่งทำไม่หึงไม่หวงเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็อาจที่จะไม่กล้าไปจากคุณก็ได้ แต่ถ้าคุณ แสดงอาการหึงหวงออกมาหรือมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้เขาไปจากคุณได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า สุขภาพของชาวราศีธนู ในช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมนะคะ แขนบ่าไหล่ มือแขนไหล่นะคะ ไหล่ติดกล้ามเนื้อแขนอ่อนแรง มือไม่มีกำลังนะคะ จากการนั่งทำงานท่าเดียวท่าเดิมนานเกินไป เอวหลังสะโพกต้นขามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกนะคะ ลุกขึ้นยืนมาแล้วขาแข้งไม่มีเรี่ยวแรง หรืออาจจะปวดข้อปวดเข่าเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ระวังการเป็นโรคหัวใจนะ โรคหัวใจมาจากอะไรมาจากไขมันอุดตันเส้นเลือดได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหรือไม่ก็หมั่นไปตรวจหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ของการเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดได้ แล้วก็มีเกณฑ์ของการที่ขับถ่ายไม่เป็นเวลาจะทำให้ลำไส้ตีบตันเกิดขึ้นนะคะ ลำไส้อุดตันนะคะ ลำไส้อุดตัน หรือเป็นริดสีดวงทวาร แล้วทีนี้บางทีอาจจะเป็นแบบเป็นหนักแล้วทำให้ติดเชื้อที่ตรงริดสีดวงทวารได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นอยู่พยายามกินยาดีท็อกซ์ลำไส้ซะ ให้มันขับถ่ายสะดวกสบายไม่แข็งจนเกินไป แล้วจะทำให้มันเป็นแผลเกิดขึ้นนะคะ อีกที่หนึ่งก็สำหรับคุณผู้หญิงที่เกิดราศีธนูก็ระวังเรื่องเลือดจะไปลมจะมาสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องระบบมดลูกรังไข่นะคะ อาจจะทำให้คุณอารมณ์แปรปรวน รอบเดือนมาไม่ปกติควรไปตรวจซะ หรือไม่ก็ไปกินยาปรับฮอร์โมน แต่ยังไม่ได้มีเรื่องไม่เรียกว่ามีอะไรร้ายแรง แต่อาจจะมีของการอารมณ์แปรปรวนเกิดขึ้นส่วนผู้ชาย ก็มีอาการของการเรียกว่าต่อมลูกหมากอักเสบนะคะ อักเสบเรื้อรัง แล้วทำให้เราฉี่ติดขัดเกิดขึ้นได้นะคะ <coughs> อีกที่หนึ่งก็คือเรื่องหัวเข่า ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ของการปวดข้อปวดเข่า นะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะปวดแบบว่า ไม่รู้จะทำยังไง มันกินยามันก็แค่ระงับ ในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงของการปวดข้อปวดเข่า ใครที่น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ก็ควรที่จะต้องลดน้ำหนัก เพราะว่ามันเป็นการรับน้ำหนักที่หัวเข่ามากเกินไป แต่บางคนไม่ได้อ้วนก็ยังปวดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นตามวัย สำหรับใครที่ 50 อัพเนี่ย เริ่มมีอาการปวดข้อปวดเข่าตามมาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง กินคอลลาเจนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ ไปเสริมวุ้นที่หัวเข่า ทำให้อาการมัน ปวดน้อยลง แต่ว่าไม่ใช่กินปุ๊บมันจะหายปั๊บนะ มันต้องใช้ระยะเวลาสะสมหน่อย แล้วจะทำให้ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น แต่ว่าอย่าไปกินต่อเนื่องยาวจนเกินไป กินแล้วก็มีการพักบ้าง มันจะได้ไม่ไปสะสมอยู่ในร่างกายเรานะคะ ทีนี้สำหรับวัยรุ่นวัยเรียน ชาวราศีธนู เดี๋ยวก่อน เราจะต้องพูดถึงว่า เคล็ดลับในการแก้เคล็ดนะ สำหรับชาวราศีธนูไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีคดีความ แล้วก็การเจ็บป่วยก็ เป็นการเจ็บป่วยที่เรียกว่า สำหรับคนที่อายุเยอะหรือไม่ก็คนที่ทำงาน เพราะฉะนั้นมันไม่มีเรื่องอะไรร้ายแรง ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงนะ แต่ทางที่ดีแล้วเราก็ควรที่จะทำบุญด้วยการที่เรียกว่า ทำบุญ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงให้ชีวิตพบกับทางสว่าง จะได้ไม่มีอะไรติดขัด หรือช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้เข้าพรรษานะคะ คุณก็ถวายเทียนพรรษา โอ้ยไม่ใช่ช่วงใกล้ มันจะช่วงใกล้เข้าพรรษาแล้วสิเนาะ เพราะว่าวันที่ 18 นี้ก็เข้าพรรษา ถ้าใครมาดูในช่วงนี้นะคะ 18 กรกฎาคมก็จะเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นถวายเทียนพรรษา มันอยู่ในช่วงเข้าพรรษาอยู่แล้ว ตั้งแต่เดือน 18 กรกฎาคมไปจนกระทั่งกรกฎาคมสิงหากันยาตุลา ตุลาวันที่เท่าไหร่ไม่รู้มาดามยังไม่ได้ดูวันที่นะ ถึงจะออกพรรษา ในช่วงนี้ถวายเทียนพรรษาก็ได้นะคะ ทำให้ชีวิตเราพบกับทางสว่าง อะไรที่ติดขัดเราก็จะได้ไหลลื่นมากขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มองไม่เห็นผลงานเรา เขาก็จะเห็นผลงานเราทำให้หรืออะไรที่มันควรที่จะโดดเด่นมากกว่านี้ มันก็จะส่งผลทำให้ชีวิตเรามีการโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อถวายเทียนพรรษาแล้วก็ควรทำบุญลงศพด้วยนะคะ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็จะส่งผลทำให้เราดีขึ้น ชีวิตเหมือนกับว่าทำให้เรามีความมั่นคงยิ่งขึ้น ใครที่ เป็นไปได้นะคะ ก็ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเกิดมีการที่เขาซื้อที่ดินถวายวัดน่ะ คุณก็ทำไป เพราะจริงๆที่ดินถวายวัดตารางวาไม่เท่าไหร่เองนะคะ มีมากทำมาก มีน้อยทำน้อย ส่งผลให้รากฐานชีวิตของคุณมั่นคงขึ้นด้วยนะคะ ก็ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ก็แก้เคล็ดตรงนี้ไป ทีนี้มาดูถึงสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนนะคะ ใครที่ เข้ามหาลัยใหม่ๆ ช่วงนี้แทนที่จะได้ใช้ชีวิตในมหาลัย ได้รู้จักการใช้ชีวิตมหาลัย กลับกลายเป็นว่ายังไม่ได้รู้จัก เพราะต้องเรียนทางออนไลน์ ดังนั้นต้องมาดูผลการเรียนของคุณว่าจะเป็นยังไง ชาวราศีธนู ผลการเรียนของคุณเนี่ย มันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวมากเลยทีเดียว คุณอย่าประมาทในการเรียนนะ คุณอย่าคิดนะว่ามหาลัยมันจะเหมือนมัธยมนะ มันไม่มีคะแนนช่วยนะคะ มันไม่มีคะแนนเก็บ มันไม่มีคะแนนช่วยใดๆทั้งสิ้น คุณต้องช่วยเหลือตัวคุณเองเพียวๆเลย เพราะฉะนั้น อย่าไปประมาทไม่ได้เลย เพราะว่าในนี้โดมิโนบอกว่า คุณมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าสุ่มเสี่ยงมากกับเรื่องการเรียน เพราะฉะนั้นตั้งใจแบบตั้งใจมากเป็นพิเศษนะคะ มันถึงจะทำให้คะแนนของคุณข้ามผ่านได้ เพราะการเรียนออนไลน์เนี่ย มันก็ตั้งใจน้อยอยู่แล้ว แล้วมันก็ไอความเข้าใจมันก็ยิ่งเข้าใจน้อยอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่ใจเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์แหละ ได้เปลี่ยนมหาลัยเรียนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจกันหน่อยนะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียน มาดูถึงว่าสังคมมองชาวราศีธนู สังคมรอบๆตัวคุณมองว่าคุณเป็นคนยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีอีโก้สูงอะดื้อรั้นไม่เชื่อฟังใคร เชื่อมั่นตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอ เพราะฉะนั้นต้องลดความมีอีโก้ของคุณลงบ้าง ถ้าคุณไม่ลดความมีอีโก้ลงบ้างเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะเข้ากับคนได้ยากนะคะ แต่คุณเป็นคนที่จริงๆแล้ว แข็งนอกอ่อนในนะ ในใจของคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้สงสาร นะคะ ขี้สงสารชอบช่วยเหลือแต่บางที คำพูดเราอะมันจะแลดูเหมือนว่าพูดแบบตัดบทพูดแบบไม่สนใจใครหรือว่าฉันมีความเป็นผู้นำหรืออาจจะใช้คำพูดคำจาของการที่เรียกว่าออกคำสั่งมากเกินไปนะสำหรับชาวราศีธนูคนจะมองว่าคุณอย่างเป็นคนแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเขาก็มองอีกจุดนึงว่าคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำคุณมีความคิดที่โดดเด่น คุณเป็นคนเก่ง แต่ในที่เนี้ยบางทีเนี่ยความเก่งของคุณเนี่ยก็ต้องฟังคำตักเตือนของคนอื่นด้วย มันก็จะดีเอาไปรวมๆกันกับสิ่งที่คุณมีอยู่ มันอาจจะทำให้คุณโดดเด่นมากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าสำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่อยากรู้ว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ธุรกิจของคุณจะเป็นอย่างไรจะไปรอดไหม หรือว่าจะต้องม้วนเสื่อเหมือนคนอื่นๆเขานะคะสำหรับชาวราศีธนูธุรกิจส่วนตัวของคุณสวนกระแสนะคะ มีโอกาสที่จะไปได้รอด แล้วก็มีโอกาสที่จะไปได้ดีได้ด้วย เพียงแต่คุณต้องเอาใจใส่ ตั้งใจกับมันควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วธุรกิจคุณจะไปได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้มาดูเรื่อง ลาภลอยกันบ้าง ชาวราศีธนูจะมีลาภไหมนะคะ มีโอกาสมีลาภลอยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเองมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า เลขเบิ้ลเบิ้ลเลขเบิ้ลเลขหามเลขคู่เนี่ยจะเหมาะกับคุณมากเลยนะคะ มีโอกาสมีลาภลอยเข้ามา เพราะฉะนั้นแต่ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าได้มากหรือได้น้อย ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน ไปดูลัคนาเวลาเกิดควบคู่ไปด้วย จะได้รู้ว่าคุณมีโชคลาภไหม ถ้าลัคนามันไม่ดี แต่ราศีเกิดมันมีโชคลาภ เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะดึงกันไว้นะ มันก็อาจจะทำให้ไอ้ที่น่าจะถูกเยอะมันก็เลยถูกน้อย หรืออาจจะไม่ถูกเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่มันมองไม่เห็น มันไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวเราเองมากนักจะดีกว่านะคะ เพราะเดี๋ยวนี้หวยที่ถูกเขาจะอั้น เขาจะรับซื้อเฉพาะหวยที่มันไม่ออกเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้มาดูถึงว่าศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหม ชาวราศีธนูอุบัติเหตุไม่มีคดีความไม่มีนะคะศัตรูลับๆไม่มีศัตรูลับๆมีศัตรูเปิดเผยไม่มีนะคะศัตรูลับๆเนี่ยจะมีศัตรูลับๆเป็นคนที่เขาอาฆาตเก่งนะคะเขาเป็นคนที่ขี้โมโหแค้นฝังหุ่นแต่คุณก็ใช่ว่าจะยอมคนซะที่ไหนถ้าใครเขาเรียกว่าอะไรนะตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะในที่นี้เขาอาจที่จะเป็นศัตรูลับๆอ่ะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคำว่าเพื่อนฝูงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าเพื่อนฝูงเนี่ยอาจจะเข้ามาทำดีกับคุณแล้วทำให้คุณตายใจ แล้วคุณอาจจะเผลออาจจะไม่ได้คิดว่าเป็นเขาก็ได้ แต่เขาอาจจะจ้องทำร้ายคุณอยู่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยเพราะคุณเป็นคนที่วู่วามขี้โมโหพอรู้อะไรแล้วเนี่ยคุณจะเก็บอารมณ์ไม่อยู่ต้องพยายามที่จะมีสติให้มากๆสวดมนต์นั่งสมาธิเราจะได้มีสตินะคะแล้วเราก็จะนิ่งได้เย็นได้มากกว่าคนอื่นยิ่งนิ่งยิ่งเย็นนะคะบอกได้เลยว่าคุณยิ่งชนะเพราะคุณจะมีเขาเรียกว่าคุณจะมีสติมากกว่าคนที่กำลังร้อนคนที่ร้อนเนี่ยสติขาดแต่คนที่เย็นเนี่ยจะคิดได้ลึกซึ้งกว่าและมีสติมากกว่าการนิ่งการเฉยการเย็นเนี่ยไม่ใช่คนแพ้นะชนะแบบชนะขาดลอยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็สำหรับชาวราศีธนูก็จบคำพยากรณ์เท่านี้แล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ